สวัสดีครับผมโค้ชชาครับนะครับผม ชื่อจริงนะครับชื่อพระสิทธิ์นิธิพัฒนดุลนะครับก็ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งนะครับ President ของบริษัทอินดีมนะครับเนาะ ผมทำอินดีมได้สามปีแล้วฮะเนาะเข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะครับเข้าสู่ครบสี่ปีแล้วนะครับก็ครบสี่ปีเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทักทายพูดคุยกันได้นะครับเนาะ วันนี้ผมจะไลฟ์ที่เพจนะครับไลฟ์ที่เพจของโค้ชชานะครับ ทุกท่านครับวันนี้นะความเป็นอยู่ของทุกท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าสุขภาพของเงินนะสุขภาพของร่างกายของเรานะครับ แล้วก็สิ่งอื่นๆนะครับที่มันมันเป็นมันมีปัจจัยในในชีวิตของเราเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างนะครับนะใครที่ พูดง่ายๆคือมาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผมใครเอ่ยนะ ทักทายกันได้นะครับสามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะบางทีชื่อภาษาอังกฤษผมมองไม่ออก สุ ผมอ่านไม่ออกจริงนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะโอเคนะฮะทุกท่าน โอเคนะครับวันนี้ผมโค้ชชาก็จะมาแบ่งปันในเรื่องราวของการเริ่มต้นเร็ว อ่าการเริ่มต้นเร็วเราได้เปรียบคู่แข่งยังไงนะครับและจะส่งผลยังไงให้กับชีวิตของเราได้ดีขึ้นนะครับ ตอนที่ผมเกริ่นตอนแรกเนาะก็คือในเรื่องของอการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้ ผมเชื่อได้เลยว่ามันยากลำบากกว่าเดิมเยอะเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับมีเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับจากที่เราเคยซื้อของได้เยอะนะครับเราก็ซื้อได้น้อยลงจริงไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันแพงขึ้นนะครับก็เจอเกิดจากวิกฤตของโลกที่มันเกิดขึ้นสงครามโลกนำให้ กระทบกับกับทุกคนเลยทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โคโรนาไวรัสเนาะโควิดนะครับอ่าสวัสดีครับพี่ปิยะครับโอ้โห แน่นอนมากเลยครับสวัสดีครับน้องน้องอาร์ตนะฮะเนาะ โอเคนะ คืออย่างนี้ครับทุกท่านผมผมอยากจะเล่าเรื่องราวก่อนที่ผมจะอ่าพูดถึงเนื้อหาก่อนแล้วกันว่าตอนนี้นะครับ ผมได้ดูข่าวนะ อ่าเขาบอกว่าธุรกิจตอนนี้เจ๊งระนาวเลยเจ๊งระนาวเลย มันเพราะมันกระทบในเรื่องของปัจจัยรอบนอกครับปัจจัยรอบนอกนะครับคืออย่างเช่นโควิดเนี่ยมันทำให้ ระบบของโลกเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับวงจรของการดำเนินชีวิตสมัยก่อนเนี่ยมันราบรื่นมันโอเคมันเหมือนมั่นคงเนาะนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยโควิดมาทำให้พวกเราต้องปรับตัวอย่างใหญ่หลวงเลยแล้วก็วิกฤตของค่าเงินเฟ้อนะครับเราจะต้องปรับตัวเช่นกัน แต่มันเกิดประเด็นอย่างนี้ครับทุกท่านค่าแรงเท่าเดิมจริงไหมแต่ค่าครองชีพสูงขึ้น จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อตรงนั้นมันเกิดขึ้นแล้วเราควรจะมีการปรับตัวจริงไหมฮะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดผมแนะนำนะครับถ้าเรา ปรับตัวตรงนั้นไม่ได้เราต้องปรับที่ตัวเองละนะครับว่าเราจะทำยังไงให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หรือว่าหรือไม่ว่าเราสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไม่ลำบากโอเคไหมผมแนะนำธุรกิจคือโปรเจกต์อินดีมโปรเจกต์นะครับทีนี้ <coughs> คำว่าโปรเจกต์อินดีมเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักนะแต่ถามนิดนึงครับว่าเรารู้จริงหรือเปล่าจริงไหมบางหลายๆท่านอาจจะรู้จักจากคนนู้นคนนี้อ่าส่วนมากนะครับ อ่าส่วนมาก คนที่ประสบความล้มเหลวนะครับหมายความว่าคือคนที่เขาจะไปพูดในเชิงของอ่าเรียกเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเขาจะบอกนู่นนี่นั่น สวัสดีครับโค้ชเอครับนะฮะ คือคือตรงนี้ครับผมอยากให้ทุกคนปล่อยปล่อยเรียกปล่อยวางในเรื่องของข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับ หลายๆท่านบอกโอ้ยโค้ชชาพูดทิ้งดีมีละนะครับก็คือพูดแล้วเรารวยฮะ <laughs> พูดแล้วรวยเนาะพูดแล้วชีวิตเราดีขึ้นเนาะโอเค ทีนี้หลายๆท่านก็ติดตามผมอยู่แล้วเนาะผมจะไม่ลงรายละเอียดว่าผมเป็นใครมาจากไหนแต่ผมบอกทุกคนครับว่าผมทำอินดีมมาได้สี่ปีละนะครับซึ่งรายได้ที่เกิดขึ้นก็ถือว่า เลขเจ็ดหลักเลยแหละนะครับเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสวัสดีครับผม ทีนี้ <coughs> ผมตั้งหัวข้อหัวข้อไว้นะครับการเริ่มต้น ก่อนนะหรือเริ่มต้นเร็วได้เปรียบคู่แข่งแน่นอน คืออย่างนี้ทำไมผมถึงพูดตรงนี้ครับทุกท่าน หลายๆท่านเองพอเราเจออินดีมแล้ว ขอคิดดูก่อนขอเก็บเงินก่อนขอให้คุณทำให้สำเร็จก่อน คือก่อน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 หมดเลยนะครับมันมีคำว่าก่อนตลอดเลย คือคำคำนี้ครับ ถามว่า มันเป็น มันเป็นกับทุกคนไหมเหรอ ผมว่ามันก็เป็นกับทุกคนเหมือนกันเหมือนผมแหละแต่ก่อนนะ เออขอทำไปก่อนเพื่อนทำไปก่อนแล้วกันวันนี้ผมเลยอยากจะเอาประสบการณ์ตรงนี้น่ะมาแบ่งปันในเรื่องราวของไลน์นี้นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วกันย้อนกลับไปเยอะเลยเนาะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยนะครับเพื่อนผมได้ชวนเอ่อเพื่อนผมได้ชวนผมอ่ะไปทำธุรกิจเครือข่ายตัวหนึ่งนะ เป็นบริษัทเปิดใหม่นะครับเป็นบริษัทเปิดใหม่ตอนนั้นบริษัทรวบรวมทีมผู้นำนะผู้บริหารได้ห้าสิบคน ซึ่งตอนนั้นอ่ะเพื่อนผมชวนผมไปทำ มันเป็นจังหวะโอกาสที่ดีที่สุดเลยในชีวิตผมเองแต่ผมพลาด ผมไม่เชื่อนะผมเชื่อไม่สุด สวัสดีครับน้องกิฟเก๋เนาะผมเชื่อไม่สุดพอเราเชื่อไม่สุดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้ผมพลาดโอกาสตรงนั้นไปเลยเรื่องราววันนั้น ผมเลยอยากจะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ ตอนที่ตอนที่ผมรู้จักโอกาสมันมาถึงแล้วนะแต่พอผมพอผมไม่เชื่อปุ๊บเนี่ยเพื่อนผมก็ทำ ผมผมกำลังบอกว่าวันนี้มันเหมือนมันเหมือนธุรกิจอะไรแล้วแต่ที่กำลังเกิดขึ้นใหม่นะ แจ็คหม่าเขาบอกว่า อะไรที่มันบูมไปแล้วเราไม่ต้องทำจริงไหมอะไรที่มันบูมไปแล้วทำเราไม่ต้องทำหรืออะไรที่มีคู่แข่งเยอะแล้วนะแน่นอนครับนั่นแหละครับมันเป็นเรียกอะไรนะโอกาสเติบโตเนี่ยมีน้อยขึ้น ผมก็เลยบอกว่าวันนี้อินดีมโปรเจกต์ของเราเป็นธุรกิจที่กำลังเปิดเข้าสู่ปีที่สี่ถือว่าเป็นบริษัทที่กำลังเติบโตถือว่ายังอยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตเลยนะฮะใครเข้ามาตอนนี้ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยแต่ตัวผมเองเนี่ยพอผมได้ มีประสบการณ์ตรงนั้นเพื่อนผมประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้น แต่ผมเองกลับเข้าไปไม่ทันละนะครับกลับไปตอนที่บริษัทเติบโตไปแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยเหมือนกันฉะนั้นพอผมทำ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 แต่คนอื่นทำหมดแล้วผมเลยจะบอกว่าวันนี้ทุกท่านครับถ้าเรารู้จักอินดีมแล้วผมอยากจะแนะนำให้พวกเรารีบคว้าโอกาสเลยนะครับเหมือนผมตอนที่ผมรู้จักอินดีมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ผมคว้าอินดีมไว้เลยแบบแน่นเลยกอดแน่นแบบคือกอดแน่นกอดกอดแน่นเลยผมจะไม่ปล่อยเลยเพราะผมรู้ว่าธุรกิจเครือข่ายอินดีมเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนลองหลับตาดูนะเราเป็นวงกลมวงแรกนะครับเนาะวงกลมที่สองเกิดขึ้นซ้ายวงกลมที่สองเออวงกลมที่หนึ่งเกิดขึ้นซ้ายวงกลมที่สองเกิดขึ้นขวาแบบเนี้ยเรามีทีมงานอยู่สองคนหรือสองข้างแค่เนี้ย ทุกท่านเชื่อไหมว่าหนึ่งคนคือหนึ่งองค์กรขนาดใหญ่ ธุรกิจไบนารี่เนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงนี้คือ เราไม่จำเป็นต้องทำงานตลอดชีวิต แต่เราจะทำงานเพื่อหยุดแล้วรายได้ไม่หยุดนี่คือธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อว่าอินดีม วันนี้ถ้าเรามีแรงอยู่คนเดียวทำงานเป็นเสาหลักเป็นเป็นต้นต้นเหตุของรายได้ เราคิดว่ามันมั่นคงแล้วนะแต่วันใดวันหนึ่งถ้าเราไปประสบอุบัติเหตุเรื่องของงานล่ะที่อาจจะโดนเลิกจ้างอาจจะโดนแบบเราจะแบบเราจะออกเองหรือ กระทบกับเศรษฐกิจอะไรแล้วแต่มันทำให้ชีวิตของเราครอบครัวเราพังเลยนะจริงไหม หลายๆคนมีบ้านมีรถอาจจะต้องโดนยึดจริงไหมครับ นั่นคือปัญหาที่เราจะต้องมองให้ออกเลยว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเรามีรายได้ทางเดียวอันตรายไหมอันตรายแน่นอน จริงไหม แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรามาทำอินดีมตอนที่บริษัทกำลังเติบโต อ่ะตอนที่ผมคว้าโอกาสนั้นผมมองว่าผมมีองค์กรเกิดขึ้นซ้ายและขวาผมขยายองค์กรไปแบบมหาศาลผมเลยให้ให้กำลังใจนะครับว่า ใครก็ตามที่ทำอินดีมนะครับวันนี้ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ตามนะครับขอให้เชื่อมั่นให้สุดใจนะครับแล้วลงมือทำต่อไปอย่าหยุดยั้ง นะครับเพราะเราจะจุดระเบิดเกิดขึ้นทีมเก่งๆเมื่อไหร่เราไม่สามารถรู้ได้ แต่เรารู้แต่ว่าโอกาสมันมีเสมอกับคนที่เริ่มต้นก่อน นะครับลองคิดดูนะครับว่าวันนี้เราเริ่มต้นตัวเราวันนี้นะครับและเราอินดีมบอกได้เลยว่าตอนนี้ตลาดสดมากนะกำลังคือแบบยังไม่มีใครรู้จักเยอะครับพูดง่ายๆนะครับทีนี้ถ้าเราวงกลมวงแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเกิดการขยายองค์กรไปซ้ายและขวา อย่างละหนึ่งคน หนึ่งคนแตกตัวออกไปเป็นอ่ะ ห้าพันคนซ้ายหนึ่งคนแตกตัวเป็นห้าห้าพันคนขวา สองคนนะครับเกิดขึ้นองค์กรประมาณสักฝั่งละพันคน มันจะเป็นฐานอย่างนี้ครับทุกท่านหนึ่งคนแตกตัวออกไปเราจะไล่ขีดจำกัดเลยอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเปิดคนประมาณร้อยคน ปัจจุบันนี้ผมมีองค์กรประมาณ หกพัน กว่าคน เห็นไหมจากหนึ่งร้อยคนแตกตัวออกไปเป็นพันคน ห้าพัน คน หกพัน คนได้แล้ว และอนาคตข้างหน้า ฐานจะขยายขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเราได้ เราได้จับจองนะพื้นที่ตำแหน่งที่ดีและเราได้มีทีมผู้นำที่เป็นทีมของเรา Binary เนี่ยมันเกิดขึ้นแตกหนึ่งแตกสอง นะแตกเรื่อยๆฮะซ้ายขวาซ้ายขวา มันก็จะเกิดเกิดทีมเกิดขึ้นเกิดขึ้นแบบ อ่าพูดง่ายๆคือคนที่เกิดขึ้นล่าสุดนะซึ่งว่าเรามีองค์กรประมาณคนที่หนึ่งหมื่นในใต้องค์กรของเรา เราไม่รู้จักและเขาไม่รู้จักเราแต่นั่นหมายถึงว่าองค์กรของเรา ผมยกตัวอย่างพี่ยศนะครับนะพี่ยศของเราเนี่ยมีองค์กรหลายหมื่นคนมาก พี่ยศรันรายได้วันละ สี่หมื่นอ่าวันละสี่หมื่นเยอะไหมฮะเยอะไหม วันละสี่หมื่นถ้าเราลองมาวิเคราะห์ดีๆนะฮะ ผมให้ให้ตัวผมแล้วกันผมทำงานประจำมายี่สิบเอ็ดปี ผมไม่มีทางถึงวันละสี่หมื่นเลย อย่าว่าแต่วันละสี่หมื่นนะฮะเดือนหนึ่งยังไม่ถึงสี่หมื่นเลยบางทีอ่ะจริงไหมฮะ หมายความว่าอินดีมเกิดรายได้จากการสร้างองค์กร จากการสะสม นะจากการสะสม ทั้งระยะเวลา การลงมือทำ นะการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาทีม เพราะอะไรรู้ไหมฮะ วันนี้เราไม่ได้ทำงานเพื่อใช้แรงทำงานอย่างเดียวแต่เรากำลังจะทำ passive เราจะสร้าง passive และ massive อ่าคำว่า massive คืออะไรเงินไหลฮะเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรียกความมั่นคง มั่งคั่ง โอเคไหมฮะความมั่นคงกับความมั่งคั่งด้วยหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเป็นข้าราชการแล้วนะมั่นคงแล้วแต่ถามว่ามั่งคั่งหรือเปล่าครับทุกท่าน หลายๆท่านเองอาจจะเป็นข้าราชการขอโทษนะไม่ได้ดูถูกนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าหลายๆท่านข้าราชการเนี่ยกู้ง่ายเป็นหนี้ง่าย พอเงินเดือนออกมาเขาจะหักเงินเดือนได้เลยครับจริงไหมอ่าพอหักเงินเดือนได้เลยปุ๊บชีวิตจากที่เราอ่าแทนที่จะสุขสบายนะฮะมันลำบากเลยแหละ ทีนี้สวัสดิการมีไหมมีฮะแต่จริงๆเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้จริงไหม แต่แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราเริ่มก่อนวันนี้ และผ่านไปอีกห้าปีอีกสาม สามปีข้างหน้าเลยกันมองไปยาวๆสามปีข้างหน้า เรามีองค์กรประมาณสักหมื่นคน เราคิดตามผมนะ จากหนึ่งคนแรกตัวเราวันนี้นะฮะหรือคือวันนี้นะสมัครเสร็จต้องทำเลยนะถ้าไม่ทำก็ไร้ผลเหมือนกันสมัครเสร็จเริ่มวันนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เกิดการทำงานเรียนรู้ขยายองค์กรไปซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนให้ได้ให้เร็วที่สุด นับเรานั่นแหละเป็นตัวเข็มทิศ ชี้นำและก็แนะนำแนะแนวเขา ถ้าเราเป็นผู้ที่เป็นเรียกผู้ผู้สร้างแล้วนะฮะเราสร้างแฟรนไชส์เปรียบเสมือนสร้างแฟรนไชส์สาขาของเราอ่ะ ให้เขาสามารถแตกตัวออกไป นั่นคือ passive ผมถึงบอกว่าวันนี้ครับทุกท่านเก่งไม่เก่งไม่สำคัญ มันสำคัญที่โอกาสจริงๆ ป้าเบียนนะฮะป้าเบียนมีองค์กรตอนนี้หลายพันคน ป้าเบียนมีเงินเดือนเป็นหมื่นต่อเดือน เพราะอะไรรู้ไหมฮะป้าเบียนไม่ได้เป็นคนเก่งกาจอะไรเหมือนคนอื่น เหมือนแบบคือก็ไม่ได้เก่งกาจกว่าคนอื่นแหละป้าเบียนอ่านหนังสือไม่ออก นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าคลิปคลิปนี้คลิปของป้าเบียนเนี่ยสามารถเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายนะครับ ทุกท่านเชื่อไหมว่าปัจจุบันนี้วิกฤตโควิด หรือวิกฤตโลกอะมันทำให้ชีวิตของครอบครัวแต่ละคนอะยากลำบาก ใครใครก็ตามที่ดูไลฟ์นี้นะฮะ ถ้าชีวิตตัวเองลำบากมาก ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบ คือพูดง่ายๆปล่อยปล่อยวางเรื่องของอีโก้แล้วกันนะ ฉันไม่ทำหรอกฉันนู่นนี่นั่น ฉันมีตำแหน่งฉันนู่น ขอให้วางอีโก้ตรงนั้นไปก่อน แล้วลองมาวิเคราะห์ศึกษาดูว่า อินดีม Project เนี่ยเป็นธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนชีวิต แล้วก็สามารถที่จะไปตอบโจทย์ปัญหาของคุณได้ไหม จริงไหมฮะ ตัวผมเองเนี่ยก็ทำงานประจำมา มีหนี้สินเยอะ ถามว่าหนี้สินเขาคือของผม ไม่มีใครช่วยเราได้เลย ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เราจะรวยหรือจะจนเนี่ยนะครับ เรารวยเขาก็ดีใจอ่ะยินดีอ่ะแต่ถ้าเราจนเขาเขาเหยียบย่ำเราด้วยซ้ำจริงไหมวันนี้ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้พื้นที่ที่มันสำคัญมากๆคือเดี๋ยวนี้ มันแพงมาก ถ้าเรามองถึงเรื่องของพื้นที่ที่ดินแล้วกันนะวันนี้ เรารู้เลยว่ารถไฟฟ้าจะวิ่งตัดผ่านเส้นนี้นะเรารู้เลยนะ แล้วเราก็ไปซื้อที่ดินไว้ ทุกท่านเชื่อไหม ความร่ำรวยอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้แรงเสมอไป ความร่ำรวยใช้โอกาสที่ดีที่สุด และความร่ำรวย เราจะรวยได้อยู่ที่เรารู้วิธีการสร้างรายได้ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยวันนี้ขยันเช้าไปเย็นกลับทำงานหามหามรุ่งหามค่ำ แต่ขณะเดียวกัน มันมีงานงานหนึ่งนะครับที่เราสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ทำงานได้ก็คือ อินดีม Project เราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยแต่เราจะใช้ เทคโนโลยีในการสร้างรายได้ ฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับ วันนี้ทุกท่านไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะครับในเรื่องของภาระหนี้สินที่ท่านมีจะหลักหมื่นหลักพันหลักแสนหลักล้านหรือหลักร้อยก็ตามผมเชื่อได้เลยว่าอินดีมคือ ทางออกที่ทุกท่านสามารถปลดหนี้ได้จริงๆขอแค่ท่านศึกษาเข้าใจให้เข้าใจแล้วก็ลงมือทำเดี๋ยวนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่บังคับนะเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ไม่ไม่มีคำว่าเดี๋ยวก่อน เพราะว่าคำว่าเดี๋ยวนี้มันคือทำเลทองแต่เดี๋ยวก่อนมันคือโอกาสที่พลาดไปมหาศาล จริงไหมวันนี้ถ้าเกิดเราลงทุนเอ้ยไม่ใช่ลงทุนเราสมัครเป็นสมาชิกอินดีมเสร็จปุ๊บเนี่ยพื้นที่ตัวนี้เราจับจองไว้ละ วันดีคืนดีนะถ้าทีมผู้นำเกิดเปิดโอกาสไปให้กับผู้คนและไปเจอเพชรเม็ดงามที่เขามีศักยภาพมากๆเลย คนนี้สามารถสร้างองค์กรให้คุณได้เป็นพันเป็นหมื่นคน เรามาก่อนมีรหัสก่อนไม่ใช่หมายความว่าเดี๋ยวก่อนนะฮะอันนั้นคือคุณพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยจริงไหมมันไม่มีใครพลาดคุณนะ คือคุณเองแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอเก็บเงินก่อนรออย่างงู้นก่อนรออย่างนี้ก่อนถามว่าผมก็ไม่รอเหมือนกันครับวันนี้ถ้าเกิดผมทำงาน แล้วผมไปเจอผู้นำที่เขามีศักยภาพที่สามารถจะสร้างองค์กรเป็นพันเป็นหมื่นคนได้ผมต้องลงรหัสล่าสุดเท่านั้นฉะนั้นอินดีมครับทุกท่านอยากจะบอกว่าวันนี้พื้นที่ตอนนี้มันสำคัญสุดๆสำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาพูดไม่เก่งไม่มีเงินนู่นนี่นั่น นั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องวิเคราะห์แล้วว่าต้องรีบทำการไม่มีเงิน เพราะอะไรถึงไม่มีเงินจริงไหมลองทบทวนดูนะครับการที่เราไม่มีเวลาเพราะอะไรจริงไหมฮะเราทบทวนดูนะฮะแต่วันนี้ถ้าอินดีมให้ทั้งเงินทั้งเวลา จริงไหมให้ทุกอย่างให้อิสรภาพให้สุขภาพ อินดีมไม่ได้มีแค่แค่เงินแค่เวลาอย่างเดียวอินดีมได้มิตรภาพ และการช่วยเหลือคนมากมาย โอเคครับทุกท่านวันนี้เนาะทุกท่านท่านใดที่เข้ามาชมย้อนหลังหรือว่าเพิ่งมาชมใหม่ล่าสุดแล้วก็ชมสดก็ฝากด้วยนะครับว่าวันนี้ ผมอยากจะบอกว่าโอกาสสวัสดีครับผมอ่าผมกำลังจะบอกว่า โอกาส มันมีมูลค่ามากๆวันนั้นถ้าผมไม่สมัครแล้วผมมาสมัครตอนนี้นะฮะ ผมไม่มีวันนี้แน่นอนจริงไหมถ้าเกิดผมบอกว่าเฮ้ยพี่เอกผมรอก่อนผมยังไม่พร้อมผมยังไม่มีเวลาผมยังไม่มีเงินอะไรทั้งสิ้น ชีวิตผมคงจะเป็นยังไงไม่ต้องทำนายจริงไหมฮะชีวิตของผมคงลำบาก ทีนี้ผมก็เลยแนะนำว่าช่วงท้ายนะครับเราจะทำอะไรก็ตามนะฮะไม่ต้องรอให้พร้อมหรือให้ perfect หรือแบบอ่ะบางคนต้องการไซส์ใหญ่เลยโค้ช แล้วไงฮะไซส์ใหญ่เมื่อไหร่ครับทุกท่านอ่ะโอเคไหมถ้าคุณไม่ได้สะดวกเรื่องเงิน จงลงเริ่มต้นในสิ่งที่คุณพร้อมทันทีทันทีไม่มีข้ออ้าง อย่ามีข้ออ้างครับ ทำไมถึงไม่มีข้ออ้างล่ะครับ ผมต้องแนะนำด้วยความหวังดีว่า มันคืออนาคตของคุณ คุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมอยู่ที่ตัวคุณจัดการตัวเองเท่านั้นแต่ผมบอกว่าพื้นที่ที่คุณลงเดี๋ยวนี้ มันมีมูลค่าแพงมาก แพงมาก และทุกวันนี้อินดีมกำลังเติบโตเป็นกระแสที่แบบเป็นกระแสมาแรงมากฉะนั้นอินดีมของเราเนี่ยนับใครๆก็อยากเข้ามาทำละนะ ทีนี้การเปิดตัวของตัวเอง คือเหมือนเกินเหมือนการเปิดร้าน นั้นเวลาสมัครอินดีมแล้วครับไม่ต้องกลัวที่จะเปิดร้าน ไม่ต้องอายใคร ไม่มีใครช่วยเราได้เวลาเราไม่มีจริงไหมผมเลยแนะนำว่าวันนี้ถ้าเราเปิดร้านอินดีมแล้วเป็นหุ้นส่วนอินดีมแล้วเปิดร้านเลยฮะ เราเป็นผู้ให้ ให้โอกาสคน จะมีกลุ่มคนที่คิดเหมือนเราเคมีตรงกับเราเท่านั้น ย้ำเท่านั้น เขาถึงจะมาทำกับเรา ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เราต้องคุยภาษาเดียวกัน ถึงจะทำงานด้วยกันได้ ถ้า mindset ไม่ตรงกันแนวคิดไม่ใช่ next ครับผม next ผ่าน ผ่านไปเลย ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องไม่ต้องสงสารเขาไม่ต้องสงสารตัวเองไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เราทำหน้าที่ของเราเป็นผู้ให้เรามีความสุข เราสนุกกับงานเราทำต่อไป ผมเองนะครับผมตอนที่ผมทำอินดีมน่ะผมมองว่ามันคืองานที่ใช่ ผมแนะนำนะครับคนที่ดูไลฟ์นี้นะฮะ เราจะปิดสมัครได้หรือไม่ได้ มันจะมีข้อหนึ่งนะครับที่ทุกคน ต้องมี ถ้าไม่มีปิดสมัครไม่ได้อยากรู้ไหมฮะอยากรู้แล้วอยากรู้ไหม คอมเมนต์หน่อย มันมีข้อหนึ่งนะฮะ ที่ทำไมเราถึงปิดสมัครไม่ได้ จริงไหม ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ในตัวเรานั่นแหละ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวใครเลยนะครับ ฉะนั้นการการเริ่มต้นที่ดีเริ่มเดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวก่อน เพราะพื้นที่ตรงนี้มันสำคัญมากๆนะครับโอเคไหมนะ อ่ะผมก่อนที่ผมจะเพิ่มให้ให้เคลียร์ตอนนั้นผมบอกว่าวันนี้เหมือนเราไปจับจองแบบว่าเหมือนอ่าล็อกที่เราจะไปขายของในงานใหญ่ใหญ่ๆของประเทศนะ ล็อกแรกๆจะแพงเนาะราคาสูงมากและเป็นจุดที่ขายดีมากๆเลยนะกำไรเยอะมากนะครับ มันคือตอนนั้นเราเราเดินไปเจอก่อนเพื่อน โอเคไหมเราไปจองก่อนเพื่อนเลยเราไปเห็นก่อนเพื่อนเลยพี่ ผมจะเอาตรงนี้หนูจะเอาตรงนี้นะแต่หนูยังไม่มีเงินนะหนูยังไม่พร้อมนะเดี๋ยวเก็บไว้ให้หนูนะ โอเคไหมฮะ ทุกท่านครับโอกาสมันไม่รอเรา แต่คนที่สองเข้าไปพี่ผมจะเอาตัวนี้ผมจ่ายเงินเลยคือเขาเตรียมความพร้อมที่จะไป ไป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 ยึดไปเอาพื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้วฮะจุดที่ที่ดีที่สุดอะ พอเขาจ่ายเงินไปสมมติว่าเขาจ่ายเงินไปหนึ่งแสนบาท ครับหนึ่งแสนบาทนะฮะ แต่เขาจบงานในในงานนั้นเขาขายได้มาสิบล้าน โอเคไหมฮะนี่ผมยกตัวอย่างนะ เขาลงทุนหนึ่งแสนบาทแต่ผลกำไรที่เขาจองตัวนั้นอ่ะเขาได้กำไรมาสิบล้าน ทุกท่านเห็นอะไรไหมฮะว่าวันนี้พื้นที่ที่เราเห็นแล้วแต่เราไม่เอาอ่ะ เงินสิบล้านหายไปเลยนะแทนที่จะเป็นสิบล้านของเราอ่ะ ถูกปะ ใช่ไหมฮะอินดีมเหมือนกันวันนี้ทุกท่านครับเราเจออินดีมแล้วหลายๆคนบอกว่าขอให้เธอสำเร็จก่อนนะมาชวนฉันแล้วฉันจะทำไม่มีทางฮะ ผมผมไม่เห็นมีใครมาทำกับผมเลยหลังจากที่ผมมีคนพูดแบบนี้นะ แล้วก็ ในเรื่องของไม่มีเงินไม่มีเวลา ผมถามว่า ถ้าสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วว่ามันมันคือชีวิตมันคืออนาคตอะถามว่าคำว่าไม่มีเวลาไม่มีเงิน หรือไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่ใช่เรื่องจริงฮะ ผมคิดว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจเลย แล้วเขาอาจจะยังไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาจะมาทำในจุดนั้นใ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 นพื้นที่ตรงนั้นอ่ะ มันสามารถทำให้เขามีได้ จากที่เขาไม่มีเงินเขาจะมีเงิน จากเขาที่ไม่มีเวลาเขาจะมีเวลา จากที่เขาไม่มีบ้านก็มีบ้าน จากเขาไม่มีรถจะไม่มีอะไรเลย เขาจะมีทุกอย่าง โอเคไหมฉะนั้นคือสิ่งที่เราจะสื่อให้เขาเห็น เรามีหน้าที่ไปทำให้เขาเข้าใจว่า โอเคพี่ เข้าใจครับเป็นเหมือนกันเลย แต่พี่เชื่อไหม สิ่งที่พี่ได้ฟังโอกาสจากผมจากหนูวันนี้ มันคือชีวิตใหม่ของพี่เลยนะ พื้นที่ตรงนี้แพงมากพี่ พี่ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลย นั่นเป็นสิ่งที่ปัญหาของพี่จริงไหม แต่สิ่งที่พี่จะมาเริ่มต้นตรงนี้ มันคือสิ่งที่พี่จะต้องกลับไปหาวิธีของพี่ว่า พี่จะมาเริ่มตรงนี้ได้อย่างไร โอเคไหมฮะ ผมมีโอกาสมีหน้าที่แค่มาบอกโอกาสที่ดีกับพี่เท่านั้น ส่วนพี่จะเอาหรือไม่เอา นั่นแหละครับพี่ พี่อยู่ที่อยู่ที่เป็นของพี่ละ ผมเชื่อว่าพี่ทำได้ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันดีกับพี่ มันดีกับครอบครัวพี่ ผมเชื่อว่าพี่มีวิธีแล้วกัน ผมมั่นใจ โอเคไหมเราให้ความมั่นใจเขา และพี่ครับ วันนี้พี่ไม่ได้ทำงานคนเดียว เรามีผมเลย หนูเลยที่จะจับมือพี่ไปสู่ความสำเร็จ พี่ไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่นอน ที่สำคัญนะพี่ไม่ได้มีกันแค่นี้นะ เรามีทีมงานที่สนับสนุนช่วยเหลือกัน เรามีบริษัทที่จะมา support ทุกอย่าง โดยเฉพาะอินดีมเราเป็นบริษัทที่พร้อมในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หมายความว่าเราอยู่ที่ไหนทำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมฮะ แล้วที่สำคัญนะพี่ เรามีนวัตกรรมของสินค้าที่ระดับเกรดพรีเมียมเลยนะครับผ่านรางวัลโนเบลนะ เรื่องของขบวนการกรรมวิธีการผลิต food ไอ Cell Matrix นะครับ และได้รับรางวัลเหรียญเงินนะครับที่ต่างประเทศประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วย ผลิตภัณฑ์ของเราระดับเกรดพรีเมียมระดับโลกเลยนะพี่ แล้วเรามีแพลตฟอร์มออนไลน์อีกมากมายที่สามารถช้อปปิ้งได้ โดยแค่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมใครนะครับ แต่เราแค่ให้เขาอ่ะมารายได้มีรายได้จากอินดีมของเรากลับคืนไปแค่นั้นเอง โอเคไหมฮะ แล้วข้อที่สำคัญนะพี่นะเรามีแผนการตลาดที่จ่ายเงินให้พี่แบบง่ายมาก ไม่ซับซ้อนหลายข้อจ่ายแล้วจ่ายอีกจ่ายแล้วจ่ายอีก พี่เชื่อไหมว่าสิ่งที่พี่ได้คุยกับผมวันนี้ พี่โคตรโชคดีเลยอะจริงไหมพี่โคตรโชคดีเลยรู้ไหมพี่ แต่พี่เชื่อไหมว่าโอกาสมันมาแล้วมันไม่รอใคร จริงไหมผมอะที่ถ้าผมไม่มั่นใจนะ ผมจะไม่มาเอาโอกาสให้พี่แน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมผมก็ต้องรักษาเครดิตผมเหมือนกัน จริงไหมพี่ครับ วันนี้นะสมมติว่าถ้าเราเริ่มต้น วันนี้ผมเองประสบปัญหาไม่ได้ต่างกับพี่เลย ค่าครองชีพนะรายรับมันน้อยขึ้น รายจ่ายมันมันมากขึ้น ผมกระทบเหมือนพี่เลย ไม่ได้ต่างกันเลย แต่พี่เชื่อไหมว่าวันนี้ผมจะไม่ยอม คือไม่ยอมจำนนอ่ะ ผมเจอโอกาสนี้จากพี่คนนั้นอ่ะไอ identify upline หน่อยเขาให้โอกาสผมในวันนั้น ตอนแรกผมก็ไม่ได้เปิดใจเหมือนกันพี่ แต่พี่เชื่อไหมจากที่ผมไปศึกษาจากไปดูแล้ว แล้วที่สำคัญนะ อินดีมพร้อมแล้วพี่พร้อมมากๆเลย เพราะจังหวะเวลาที่ผมมาพูดไปเนี้ยมันสำคัญที่สุดเลย แค่พี่ได้จังหวะเวลาโอกาสที่ดีที่สุด พี่ได้เปรียบไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ จริงไหมวันนี้ถ้าอินดีมเติบโตเป็นห้าปีสิบปีแล้ว ตอนนั้นพี่ไม่ต้องทำนะฮะพี่พี่ไม่มีโอกาสสำเร็จแน่นอน จริงหรือไม่เพราะคนอื่นทำหมดแล้ว แต่วันนี้โอกาสที่มันดีที่สุดในชีวิตของพี่ คือเดี๋ยวนี้พี่ ผมไม่รู้นะว่าพี่จะมีเงินมาเริ่มต้นอินดีมยังไง แต่พี่มาเริ่มต้นอินดีมพี่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์พี่ไม่ต้องเอาของไปขายเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเหมือนผม แต่พี่จะขายแฟรนไชส์เพราะแฟรนไชส์เนี่ยมันได้มากกว่าการขายสินค้า โอเคไหมแล้วก็บอกเขาให้เขามั่นใจในตัวเรานะฮะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากบอกว่าพื้นที่ที่มันสำคัญมากๆคือเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะครับโอเคเนาะทุกท่านครับ หลังจากที่ผมตัดสินใจทำอินดีมในเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมรหัสที่ สองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ผมถามกลับนะครับ โอกาสมันใช่ก็จริง แต่จะมีสักกี่คนครับที่คว้าโอกาสณตอนนั้นแล้วสร้างความสำเร็จจริงไหม วันนี้โอกาสสำคัญจังหวะเวลาใช่ แต่ผมจะต้องบอกทุกคนครับว่าโอกาสมันใช่ก็จริง แต่เราต้องลงมือทำอย่างสุดชีวิตเหมือนกัน ถ้ามันเหนื่อยแล้วทำให้ชีวิตของเรามีอิสระภาพอย่างตัวพวกผมเองหรือผู้นำหลาย ๆ ท่านนะครับนะฮะเริ่มตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ได้ มีเงินไหลเข้าเข้าบัญชีฮะโอเคไหมนะครับยกตัวอย่างดูที่พี่ยศแล้วกันพี่ยศคือต้นแบบของความสำเร็จที่อินดีมถึงแม้พี่ยศจะไม่ออกมาทำงาน หรือไปไหนก็แล้วแต่นะครับพี่ยศจะมีเงินไหลเข้ามาบัญชีของพี่ยศเดือนละล้านเดือนละล้านโอเคไหมฮะเราอยากได้แบบนี้ไหมถ้าเราอยากได้จงเริ่มเดี๋ยวนี้ฮะเริ่มเดี๋ยวนี้เลยนะฮะไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะทำไมต้องเดี๋ยวนี้ล่ะมันคือชีวิตของคุณโอเคไหมทีนี้นะฮะสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าบางทีนะเรื่องราวของของความสำเร็จที่ผมเริ่มต้นตอนหลังจากนี้เปิดได้แค่เดือนเดียวมีสมาชิกอยู่ที่ สองหมื่น กว่าคนผมนะตามที่ สองหมื่น หมายความว่าคนก่อนนั้นนั้นแหละครับเริ่มต้นก่อนแล้วทำไมไม่เห็นสำเร็จเลยโค้ชชาพูดโกหกหรือเปล่าไม่ฮะ ผมต้องบอกว่าวันนี้เราเริ่มต้นก่อนได้เปรียบแน่ๆแต่ความสำเร็จมันไม่ใช่ว่าเราเริ่มต้นแล้วเราไม่ทำอะไรเลย จริงไหม วันนี้ทุกท่านครับโอกาสจังหวะเวลามันมีความสำคัญหมดเลยต่อความสำเร็จแต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าเราเริ่มต้นก่อนเราได้เปรียบแน่นอน ถูกไหมเพราะองค์กรที่เกิดขึ้นจะขยายออกไปขยายออกไปเหมือนผมวันนี้ นะผมเริ่มต้นก่อนแล้วผมมีทีมงานซ้ายและขวาหนึ่งคน ซ้ายหนึ่งคนขวาแม่ทัพของผมเกิดการแตกตัวออกไปจากการทำงานช่วยกัน นะจากหนึ่งเป็นสองเป็นสี่เป็นแปดเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ใครก็ตามที่ดูไลฟ์นี้นะฮะถ้ามาทำงานทีมผมนะนะหรือคนที่กดไลค์กดแชร์ตอนนี้แหละนะถ้าทำงานกับผู้นำท่านนั้นหรือผมเองเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าท่านคือคนที่โชคดีที่สุดยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่จริงๆหกล้านเกิดขึ้นกับอินดีมกับผมละเหมือนผมถูกลอตเตอรี่จริงไหมแต่ผมยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ครับ ถูกลอตเตอรี่ได้แค่หกล้านแต่ทำอินดีมมันสามารถสร้างเป็นสิบล้านร้อยล้านได้เลยแน่นอนผมขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอยากจะให้ความมั่นใจนะครับว่าวันนี้ทุกท่านครับโอกาสมันสำคัญมากๆถ้าเราสมัครแล้วถ้าไม่ทำ ก็ไม่ใช่โอกาสเหมือนกันวันนี้เราสมัครแล้วเราลุยทำ ทำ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 ทันทีทำทุกที่ทำทุกเวลานี่คือสูตรเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ โอเคครับทุกท่านวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ชมไลฟ์จนจบแล้วก็ คนที่ชมย้อนหลังด้วยนะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้โค้ชชาก็ขอบคุณมากๆครับที่มารับฟังโอกาสดีๆแบบนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าวันนี้ทุกท่านอาจจะยากลำบากนะครับแต่วันข้างหน้าอินดีมจะแก้ปัญหาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะนะครับสวัสดีครับ